ถ้า บี ยู เอ็น ลงแล้ว ครีเอตินีนลงแล้ว แต่ จี เอฟ อาร์ ยังไม่เพิ่ม คุณหมอเขาก็ชะลอให้นะ เรามาดูปริมาณในการกินกับการเอาออกนะคะ ซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องค่าครีเอตินีนนะ ค่าครีเอตินีนควรจะต่ำกว่า หนึ่งจุดสอง ค่าไตนะคะ สามข้อที่ต้องรู้เลยก็คือค่าครีเอตินีนนะคะ สีเขียว ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ตัวเนี้ยโดยปกติแล้วเนี่ยไม่ควรเกิน หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวเนี้ยจะเอาไปคำนวณ ดังนั้นถ้าเกิดเราคุม บี ยู เอ็น ดีแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องอาหารคุมดีแล้ว กลุ่มที่สามที่จะต้องดูก็คือถ้า บี ยู เอ็น ลงแล้ว ครีเอตินีนลงแล้ว บี ยู เอ็น ลงนะคะ แต่ จี เอฟ อาร์ ยังไม่เพิ่ม คุณหมอเขาก็ชะลอให้นะ เออ นะคะ แต่ถ้าเกิด บี ยู เอ็น นะคะ บี ยู เอ็น ลด ครีเอตินีนเพิ่ม อันเนี้ย ก็น่าจะคุยยาก ดังนั้น บี ยู เอ็น ลด ครีเอตินีนลด ดีที่สุดนะคะ ดีที่สุด หลังจากลดบวมได้แล้วนะคะ หลังจากลดบวมได้แล้ว คุณต้องดูค่าครีเอตินีนด้วยนะคะ ซี อาร์ สีเขียว ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย มันจะแปรผันเนาะ ให้ค่า จี เอฟ อาร์ เนี่ยดีขึ้น ยิ่งมากยิ่งดี ถ้าสมมุติว่าค่าไตคุณอยู่ที่ต่ำกว่า สิบห้า แล้วคุณขึ้นไปสัก ยี่สิบห้า เนี่ย โอ้โห เยี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกทุกคนเลยที่มาดูคลิปลินแล้วรู้สึกว่าค่าไตลดลงต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกก่อน ตั้งเป้าหมายก่อนค่ะ หนึ่ง จี เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า ขึ้นไป คุณก็จะเป็นคนที่เป็นโรคไตระยะสี่กลางนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เป็นโรคไตระยะสี่กลาง ถ้าสมมุติว่าค่าครีเอตินีนเนี่ยแปรผันหลายจุดนะคะ หลายส่วน ค่อนข้างที่จะให้ list เป็น หนึ่ง สอง สาม ค่อนข้างยาก จะไม่เหมือนค่า บี ยู เอ็น นะคะ แต่ประเด็นสำคัญหลักๆก็คือกินเกิน กินเกิน อะไรก็ตามที่เกินในร่างกายมานาน ครีเอตินีนจะลดค่อนข้างยาก